สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องตักกี้โออโต้คาร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวค่ะ เป็นรถเข้าใหม่ของเราค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota All New Yaris ค่ะ ปี 2017 นะคะ เครื่องเดิมๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่หน้าร้านเราเนี่ย เราขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 cc เป็นตัว E นะคะ หากลูกค้าท่านใดเนี่ยสนอกสนใจสามารถเตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินจองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะคะ ของเรานะคะจะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ฟรีค่าภาษีพรบให้ค่ะ ส่วนประกันภัยตัวนี้ธนาคารแถมให้นะคะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มทั่วประเทศไทยแถมให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ เดี๋ยวเรามาซูมดูระยะไมล์นะคะ ว่าคันนี้วิ่งมากี่กิโลแล้วนะคะ คันนี้นะคะระยะไมล์อยู่ที่ 54,190 กิโลเท่านั้นค่ะ สามารถเล่น CD DVD ได้นะคะ มี Airbag ABS ค่ะ ขอย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota All New Yaris ปี 2017 นะคะ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ เป็นตัว E ค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเตรียมเอกสารมาให้พร้อมจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนอกสนใจนะคะ สามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ